ถ้าพูดถึงสัตว์ปีกที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันหมดนั่นแหละ ก็คือนกพิราบเป็นนกที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันหมดนั่นแหละเพราะมันมีอยู่ทั่วทุกมุมโลกแถมยังเป็นนกที่น่ารำคาญมากที่สุดในโลกก็เพราะว่าดูมันดิแม่งชอบทำรังอยู่บนหลังคาบ้านแม่งแถมขี้ใส่ด้วยฟังเท่านี้ก็น่าขยะแขยงมากแล้วใช่ไหมทุกคนแต่ยังไม่หมดเพราะนกพิราบมันยังเป็นนกที่นำเชื้อโรคก็ไม่แปลกนั่นแหละที่ทำไมมีแต่คนเกลียดมันและรวมถึงผมด้วยก็เพราะว่า
ฟ้องมานี่หน่อย
แล้วยายจะใช้ทำอะไรล่ะ
โอ้ยมันไม่หลุดหรอกนะรีบเอาไข่แล้วเอามาให้ยายซะ
โอ้ยยายช่วยผมด้วย
ดูท่าน่าจะเจ็บนะดู
และมันก็มีอยู่เหตุการณ์นึงที่ทำให้ผมไม่อยากยุ่งกับนกพิราบอีกเลยและเหตุการณ์นี้ผมขอเรียกว่าบรรลัยหนังสติ๊กเหตุเกิดก็เพราะว่ามันมีครั้งนึงที่นกพิราบไปเกาะหลังคาบ้านผมโคตรจะเยอะเลยและนั่นมันก็ทำให้ผมค้างคาใจที่จะหยิบหนังสติ๊กคู่ใจมายิงใส่หลังคาบ้านและใช่เลยเป็นรูจงโป่งเลยและหลังจากนั้นผมก็สัมผัสได้ถึงความบรรลัยที่กำลังจะมาถึงและหลังจากนั้นผมก็รีบเอาหนังสติ๊กคู่ใจของผมโยนลงแม่น้ำให้มันพัดไปกับแม่น้ำเลยและหลังจากนั้นผมก็หนีไปที่ไกลแสนไกลจนไม่มีใครรู้จนกว่าจะถึงตอนเย็นแล้วค่อยกลับมาบ้านพอผมกลับมาบ้านปุ๊บแม่งคนอย่างเยอะเลยแล้วแบบ
ไปเล่นบ้านเพื่อนดีกว่า ยังเหลือเวลาให้เล่นอีกตั้งเยอะ
ทุกคนเชื่อหรือไม่ว่าปัจจุบันยังไม่มีใครจับได้ว่าใครทำลายหลังคาบ้านและตาผมก็ยังถามหาหนังสติ๊กที่ผมโยนลงน้ำจนถึงทุกวันนี้